ทุกคนวันนี้เรามา ดูดวงจันทร์ด้วยเลนส์นี้นะครับนี่ ไอ้กล้องดูดาวรุ่นนี้ครับไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเลยนะครับผมคลิปไปเที่ยวนะผมถ่ายไม่ได้เต็มครับ ผมว่าตัดต่ออยู่ นี่ผมแต่ขอโทษนี้นะครับมีที่มันมีเสียงบุ้ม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 อย่างนี้เพราะว่า มันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว ผมลองเอาอันนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วกล้องดาวนี้เป็น กล้องดูดาวปานกลาง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีมากนะมี ซูเปอร์ฟูลมูน มันดูกับ 20 H ได้เลยครับ อันนี้คือ 20 H นะครับ มาดูกัน 20 H ถ้าใช้กล้องเนี่ยไม่ ต้องใช้ moon lens หรอก ถ้าตาเนี่ย ผมต้องใช้ moon lens เพราะ ตาผมเนี่ยเคยแสบเพราะนี่มาแล้ว เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย หนอนบนดวงจันทร์ ครับ เห็นไหมครับดวงจันทร์ ซูเปอร์ฟูลมูนนะครับ เลนต่อไปครับจากเลน 20 H เป็นวันนี้ ใส่เข้าไปนะลองใช้ moon lens นะครับ โอ้ลืมปิดหน้าจอ นี่มาแล้ว วันนี้แสงดวงจันทร์น้อยเหรอ ไม่ต้องใส่ป้องกันเลย จริงยาย วันนี้แสงดวงจันทร์น้อยเหรอเนี่ย ดูกัน เปลี่ยนเลน next lens อ๋อยายพอมีไฟนี้มัน ด้วยความอันเนี้ยมันมารบกวนแสงจากกล้องดูดาวอะ แสงดวงจันทร์หายไปเลย
อืม
แป๊บหนึ่งนะ มาต่อ นี่เป็นนี้เลย ตรงนี้ลอง borrow lens ดู ระวังจิ้วอะ แป๊บนึงขอใส่ borrow lens ก่อน มาแล้ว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  คอยดูให้ดี ใช้ borrow lens ก็เป็นไงแหละ Let's go จบ